จักหน่อยซึ่งเบิ่งแล้วนะเขาพอป่านกัน
มันกันบ่ทันจริงเก็บไป เพื่อน
นะครับพี่น้องครับแม่ตะหมาก็ยังแซ่บ เบิ่งเอาโลดทั่ว
แห้งเลย
เทิงหวานเทิงกรอบครับ
เกินอยู่หน่อยหนึ่ง
หมานี่ยำกินเสย นะ
รับ
ยำก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บ เพิ่นแซ่บได้อหั่น หักออกให้สดๆเลย
หวานครับหวานกรอบ หวานกรอบๆนัวๆ
นะครับเบิ่งเอา แซ่บหลายครับ มักถั่วลิกนินไฟนี่บ่ธรรมดาครับ กรอบครับกรอบ สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกๆท่านนะครับมื้อนี้มาอีกแล้ว ผมหนุ่มนาโนนพาเลาะนะครับมื้อนี้ได้พามาชม สวนมะถั่ว สวนถั่วฝักยาวนะครับมื้อนี้กลับมาทาง สวนเสรีคือเก่านะครับเหมือนเก่าเหมือนเดิมมาพบพอกับบ่าวอ๊อดคนรูปหล่อครับ
มาแล้วครับครับผม
นี่บ่าวอ๊อดโอ้ยมาเบิ่งถั่วครับพี่น้องครับ
ตัวกรอบ
เจ๊ปากใส่แล้วหนุ่มนาโนนก็ได้
เก็บปากใจเลยครับ
ปาดตัวพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งซอยกันเด้อครับเด้อมาเบิ่งช่วยกันนะครับมาเก็บซอยนี้แล้วว่าบ่าวอ๊อด
แซ่บหวานกรอบ ท่านลูกค้านะครับ
<laughs> นี่แหละครับลิกนินไฟ ของแท้และแน่นอนครับ
ปลูกใหม่พ่อครับ
เอาออกจากสุดแล้วผู้เบา
ไว้ 5 6 มื้อ 7 มื้อละโดยประมาณ
โอ้ บ่ธรรมดาครับพิเศษ พิเศษเฉพาะ ลูกค้า รายย่อยและรายใหม่ทุกๆท่านนะครับที่เขามาเบิ่งมาชม บ่าวอ๊อดเฮานะครับ
ไปมาก่อนได้ก่อนครับ
ขายดีขนาด
ต้องสั่งจองไว้มัดจำล่วงหน้า
<laughs>
ช่วงนี้
โอ้ยเบิ่งครับพี่น้องครับทำให้ดู มีแต่หมักถั่วเด้อครับเด้อนี่บ่แม่นหมักแตงเด้อนี่ หมักถั่วคักๆล่ะครับเฟื่อยน้ำดินพุ่นเบิ่งเด้อ พามาเลาะมาเบิ่งมาชมครับสวนเสรีที่เก่าที่เดิมครับพี่น้องคลิกเข้าไปครับหนุ่มนาโนนพาเลาะช่องนี้ช่องเดิมเด้อ พิมพ์คำว่าสวนเสรีอ่างคำค้อนี่ขึ้นเพ้อเวอร์เลยนะครับเห็น การเกษตรเพิ่นอยู่นี่นะครับ
เก็บรอบสองที่รอบสองเลย
รอบสองบอกผู้เบา
มันนี่ที่รอบสองมันบ่คู่กัน
โอ้ต้องได้เก็บอีกรอบนึง เพราะว่าเขาสั่งหลายมันบ่
เราสร้างหลายบ่คู่กัน
ป้าดตัว พ่อค้าแม่ค้านี่มาจองเลี้ยงคิวเลยตัวนี้
ว่าบ่มีหมากอยู่
มากับพอดีต่ำตัวนี้เนาะ ได้การที่เราพอดีเลยมื้อนี้
นะครับ
พูดอ่ะ ยาวขนาดแขนหนึ่งเลยครับถึงยาวนี่
มา วุฒิกันนะ
พันหยังก็บ่าวนี่
ลำน้ำพอง
ลำน้ำพอง
บ่แม่นลำน้ำ
น้ำพอง
ชีนะครับเด้อ
<laughs> ไหลนองเต็มตลิ่งครับมื้อนี้มาไหลทางอำเภอบ้านม่วงครับพี่น้อง สวนเสรีนะครับที่เก่าที่เดิมครับ
ไปทางใดมาครับผมว่าน
กับเจ้าเก่าเจ้าเดิม เมื่อวานก็อยู่นี่ละบ่ได้ไปทางใด อยู่ในสวนบางม่วงเฮานี่ละ กำลังบุกสวนบางม่วง ว่าสิมาเอาฝาเหลืองน้ำบ่าวอ๊อดนี่ละไปตำเอาหมากมันปีนี้
ได้เลยครับได้เลย
ดอกเกิดสับลาบอยู่บัดเทยบักบวงเฮาสิเอาแขนโจโก้คือกันละ
ฝาเหลืองฝาเขียวไม่เพียบพร้อมครับ
มาถามลุงพลเด้อวิธีใส่ปุ๋ยนั่น
ลุงพลเราใส่ผิดสุดลุงพลนะ ไปเอาฝาเขียวต่ำลงอยากเอาหมาก <laughs> มันบ่แมนเด้ลุงพลเลย ฝาเหลืองครับฝาเหลืองจำให้ดีๆครับแคลเซียมแมกนีเซียม
หมักท่านล้นเห็นบ่
ที่จะเอาหมากเอาผลครับ
เอามา
อ๋อยอดมันคือโป้งแต่
บ่าวอ๊อดมีปีนี้ได้เราเฮ็ดได้เต็มที่เฮ็ดหยังกระจับเป็นเงินเป็นทองบัดส่วน
แมนครับผม
เสียดายอย่างเดียวห่อมักสีดาบ่ทันเราอะ
อย่าหาคน ไอ
พุ่นครับฟังพุ่นแม่ลุงพล <laughs>
จ้างลุงพลมาเก็บซอยครับ
ลุงพลมาเก็บซอยครับมื้อนี้
ตัว
อยากหาไอ้นั่นบ่ หาคนมาเก็บซอยเตียงทั่วเนี่ยบ่ไหวอัน ลุงเฒ่าเราเด้อมาเก็บซอยบ่ไหวนี่เก็บ
นั่นเห็นบ่ หาคนมาเก็บ
อีตนมันน่ะนะ
ธรรมดาคนบ่มีเมีย
เก็บจังได๋ใกล้เที่ยงยังบ่แล้วอยู่
ต้องหาคนดังคน นี่มาเก็บซอย
<laughs> ลุงพลมื้อนี้เราว่างได้มื้อนี้ลุงพล
ลุงพลเราบ้างครับเราบ่ได้บอกรายการทั้งไหนมื้อนี่
มื้อนี้เพิ่นบ่ได้ไปรับเชิญทางไหนต่อ นะครับเบิ่งเอาครับดูเอาครับถั่ว ล้วนๆครับพี่น้องครับ นี่ถั่วลิกนินไฟนี่ ลิกนินไฟเป็นยังไงครับเฮ็ดให้เบิ่งให้ชมนะครับคลิปผ่านๆมาก็หลายครับย้อนไปเบิ่งได้พี่น้องเด้อ ไว้เขาสิให้คอยย้อนไปคอยกับเทิงย้อนเทิงย่างไปกับเพื่อสิฮอดแล้ววะให้คอยเปิดไปบ่ได้บ่เอาเปิดไปรถครับพี่น้องครับเปิดไปเบิ่ง คลิกเข้าไปครับไหลเข้าไปเลย คลิปก่อนๆโน้น นี่ครับ ถั่วเด้อครับถั่วบ่แม่นแนวอื่นครับ ผัดเงี้ยวๆนี่มาคือกันกับมักถั่วครับครับแม่นป้อมคอรอเคเลคือนั่นแม่นมักแตงเด้แม่นบ่ลุงพล
แมน
พูดลุงพล <laughs> ลุงพลวันนี้มาช่วยครับพูดอะเป้าโอ้ยคัก
บอกเขาเนี่ยลุงพลบ่แก้วเด้อ
ถั่ว <laughs> ลุงพลบ่อแก้วเห็นว่า
อยู่บ้านลุงพลบ้านกกอก
บ่เป็นลุงพลบันกกอกเลยพี่
นี่ลุงพลบ้านวังเยี่ยมบ้านใกล้ๆกันหั่นล่ะ
นะครับ เด้ มาแล้วครับพี่น้องครับลุงพลมาช่วยวันนี้มาเก็บ
ปฏิว่าลุงพลนี่คือเฒ่าไว้ปฏิว่านะ
<laughs> เอาจะตามอายุไข
<laughs>
ส่องไปครับพี่น้องฟังทั้งพุ่นเมียนเบิด หัวล้วนๆเลย หัวซาบลาบครับเอาไปเฮ็ดหยังกินล่ะพี่น้อง มาเบิ่งนี่ มักทั่วทั้งพุ่นดกคือทั้งพี่บ่แต่บ่ดกมาเอายาไปฉีดเด้อ มาเอาปุ๋ยบ่แม่นยา ปุ๋ยบำรุง ได้มากได้ผลดีแท้แน่นอนครับ แนวบ่ได้หมักคือเบาแอดเว้าล่ะครับ มันสำปะหลังแล้ววะ ฉีดยำไหนลงหัวยำนั่นบ่มีหมากแล้ววะ นี่ เลาะเบิ่งเลาะชมครับมื้อนี้ผมได้มาทั้งสวนเสรี สิมาเอาฟ้าเหลืองนะครับ ไปฉีด เอาหมักม่วงคือกันละครับ ปีนี้ ติดดอกออกผลจังไรก็ติดตามกันก็แล้วกันครับ ที่สวนแก้วขมิ้น ของหนุ่มนาโนนเองนะครับ
3 ปีเฮ็ดได้บ่ว่าหมากวะ
สวนมะม่วงแก้วขมิ้นมีหมากนะครับปีกายนี่ก็ออกอยู่ แต่ว่าบดกปีนี้เสียป้าตัวร่องนี่ก็ได้ ครับพี่น้องครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับมาดูครับนี่คือถั่วฝักยาวนะครับบ่แม่นมักแตงเด้อมันเป็นตาสะอ่อนอีหลีเนาะ <laughs> เป็นตาสะอ่อนครับพี่น้องครับ ป้าดตัว ถั่วฝักยาวล้วนๆเลยนะครับมื้อนี้ พามาเบิ่งมาชมครับมองนี่มองเก่า
โอ้พระเจ้าจอร์จ มันยอดมาก
สวนเสรีนะครับ เอานะครับกดติดตามกันก็แล้วกันครับรับชมในคลิปนี้ อยาก รู้ว่าเพิ่นมีวิธีการเฮ็ดจังใด เดี๋ยวผมจะ ฝาก ลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ มีเบอร์โทรสอบถามนะครับวิธีการวิธีเฮ็ด เพื่อลดต้นทุนนะครับ ผมจะมีวิธีการนะครับใส่ปุ๋ยหยังแน่ เดี๋ยวเพิ่นจะบอกนะครับเดี๋ยวผมจะ ไปให้ทั้ง บ่าวอ๊อด เพิ่นนะครับ ได้ฝากเบอร์โทรไว้เด้อ ได้ฝากเบอร์โทรไว้นะครับพี่น้องเขาจะ ได้สอบทางเข้าบ่าวอ๊อดเบิ่งนะครับว่าเป็นยังไงเฮ็ดยังไง หมักถั่วบ่าวอ๊อดคืองามแท้นะครับ ตอนนี้เพิ่นกำลังล่าง ถั่วครับ ล่างถั่วกับคนดังครับกับลุงพล นี่
ยัง
แน่
ยังไงล่ะ
หาบ่าวอ๊อด ฝากเบอร์โทรไว้นำแน่ เบอร์โทร
0839988201
สอบถามมาได้เนาะ
สอบถามมาได้ครับ
วิธีการเฮ็ดการทำเฮ็ดจังใดใส่ปุ๋ยยี่ห้อใดสูตรใด
ขันจะให้ดีมาเบิ้ง ขันจะให้ดีมาเบิ้งอยู่สวนนะครับ
นี่
ก็จะได้รู้
สถานที่ตั้งเฮาอยู่บ้านอ่างคำค้อ
ก็จะได้เห็น
ตำบลบ่อแก้วอำเภอบ้านม่วงจังหวัดสกลนครครับ
รับสมัครคนเก็บถั่วนำแม่เด้อ
นั่นลุงพลว่ารับสมัครคนเก็บถั่วแล้วว่า
มันเฮ็ดผู้เดียวนี่มาซอยลูกซอยหลานนี่
ลุงพลก็ออกไปแล้วแตงไทยเด้เนาะ ออกชุดหนึ่งแล้ว เอานะครับนี่คือ ผลิตภัณฑ์ของ
ล่างหนอนครับนี่
ปุ๋ยน้ำลิกนินไฟนะครับ
แซ่ให้หนอนออกครับ
มันบ่ได้เล่นยาฆ่าแมลง
เห็ดของเฮาคือว่าทำให้ดูว่า ปุ๋ยน้ำลิกนินไฟของเฮานี่ก็เฮาบ่ได้ใส่ยาฆ่าแมงฆ่าหยังเนาะฉีดออกมาแล้วเพิ่นก็มีหนอนมีหยัง แบบว่าปลอดภัย
นี่ครับ ผู้หนอนจอครับผม
ปลอดภัยต่อสุขภาพร่างกายนะครับผู้ใดเอาไปกินนะครับ หวานกรอบมันบ่บอด
หวานกรอบครับ
บ่เชื่อยำให้เบิ่ง <laughs> เดี๋ยวยำให้เบิ่ง
เดี๋ยวให้เบิ้งครับ
นี่
เอาไปฟังเสียงเขาดังจั่วโลด
พุ่น โอ้ย น่ะ โอ้โห กรอบครับพี่น้องครับกรอบ หวาน
ไว้กินกับว่าหวานครับ เราจะ
ติดใจ
ไปเบิ้งในเฟซนะครับ
ไปเบิ้งครับ
หมาหน่อยกินหมาหน่อยยังมัก
เฟซของบ่าวอ๊อดคือบ่าวสกลคนบ้านม่วงเนี่ยเนาะ
หนุ่มสกลคนละเอียด
หนุ่มสกลคนร้อยเอ็ดดอก
หมากินหมายังมักครับ
หมากับหวานพ่อหมานะครับกิน
กินเลยกินเลยกินเบิดสองไว้
มากินบักทั่วนั่น
เออ
ปาดโต
หวานกรอบๆแล้วนำรับตาเฉย นี่แหละครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบบุญขอบคุณไปนะครับพี่น้องที่เข้ามาดูมาชม เขามาเบิ่งมาแล่น้ำกันเด้อนะครับพี่น้องเฮานะครับนี่คือ ถั่วนะครับ ที่ฉีดพ่นปุ๋ยน้ำลิกนินไฟนะครับ พันลำน้ำพองครับ พันน้ำพอง ขอนแก่นเฮาพุ่นละ อย่าลืมนะครับฝากไว้น้ำแน่นะครับ กดติดตามน้ำแน่เด้อพี่น้องเฮาเข้ามาก็ได้ กดติดตามกดคอมเมนต์ไว้นะครับไว้ด้านล่างนี้ นะเดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์โทรบ่าวอ๊อดไว้ให้นะครับให้ติดต่อสอบถามเบิ่ง สนใจในการเฮ็ดการทำในการปลูกถั่วนะครับ อยู่นี่ถั่วหนึ่งงานนะครับ สำหรับคลิปนี้จบไปซ้ำนี้ซะก่อนนะครับคลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ